บุกบ้านยูทูบเบอร์คนดัง โอ๊ค วี ไอ พี แหวงเฮียเลยใครชื่อแหวงโหนี่นี่อยู่นี่อยู่บ้านเหรอเนี่ย
ช่วยถือให้ มาม่าเหี้ยมึงอะพี่
กูหิว
แม่ต้มน้ำร้อนหน่อย
หิว
เอาเหล้าขาวมาไหว้เจ้าที่ที่เซ่นไหว้ถ่ายหนังผีใช่ไหมเนี่ยเออพอตอนนี้ก็เลยไปอยู่การเมือง
อืม การเมืองอีก
ใช่ไปทำงาน
วงการบันเทิงด้วย
ใช่ใช่ทำภาพยนตร์
ภาพยนตร์เลยเหรอ
กราฟิกภาพยนตร์จากปั๊มซีดีก็มาเปิดร้านซ่อมคอมอยู่
เปิดร้านซ่อมคอมอีก
ใช่อยู่เซียรังสิตถ้าทำ YouTube มันได้เงินอ่ะมันไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเป็นเงินเดือนไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกมาทำเนี่ยให้เพื่อนๆมาช่วยปั้นเราให้ดังอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ
นี่บาร้มีท่านเลยนะบารมีท่านเลย
อ๋อ ครับ
มันเป็นคุยเรื่องซีเรียสคุยเรื่องการเมืองเรื่องตำรวจมันมันมันไม่มีโป๊ะปะไม่ได้เพราะแขกเขาเป็นระดับอีกระดับหนึ่งไปเล่นเล่น้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ โอ อีโอวะ
ใช่ครับห้าไร่
โอ้โห
แล้วก็จะทำแลนด์มาร์คทำเป็นซุ้มๆให้คนมานั่งก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรไม่มีตังค์
ต้องเซ็นทรัลมาลงดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เซ็นทรัลเซ็นทรัลมาลงบ้านกูใครจะมาเดินวะไอ้เหี้ย
กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีพี่หมูด้วย
สวัสดีครับผม
ทีมงานอาวุโสโอ้โหเฮ้ยบรรยากาศดีมากเลย
ติดแม่น้ำ
เจ้าพระยาเลยเนี่ย
เจ้าพระยาเลย
โอ้ วิวสวยเราอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้เรามาบุกบ้านยูทูบเบอร์ดังอยู่ไอ้เหี้ยลิ้นพันบุกบ้านยูทูบเบอร์คนดัง โอ๊ค วี ไอ พี รู้จักป่ะ
ต้องเห็นหน้าก่อน
โอ้ยเหี้ยเขาคนดังมึงไม่ต้องบอกเห็นหน้าก่อนได้ไงล่ะเขาคือยูทูบเบอร์คนดังที่มีผู้ติดตามถึง เก้าล้านกว่า ตอนนี้รู้จักกันลดเหลือแปด ลดเหลือห้าแสนแล้ว ชื่อเสียงโด่งดังเพราะว่าไปสัมภาษณ์คนคนมีสีเขาเรียกคนมีสีอะเยอะแยะมากมายเลยอย่างอย่างเช่นนะครับท่านเรวัช โอ้โหโอ๊กเนี่ยบอกเลย จะบอกว่าบอกเสมอว่าเขามีวันนี้ได้เพราะท่านเรวัชรู้จักท่านเรวัชไหม
จ้ะครับ
โอ้อ๋อถ้าท่านู
ไอ้หน
บุกมาดูดีกว่าว่าบ้านเขาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเขาความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าการทำ YouTube รายได้ดีตอนนี้ขับเบนซ์แล้วนะ ขับเบนซ์ไปเที่ยวต่างประเทศ มาเดินทางไปต่อเลยดีกว่า ซ้ายหน้าซ้ายหน้าเนี่ยนะ รู้แล้วเนี่ย ทางเข้าเป็นมันเลยนี่แหละ
คนเขาออกกันเยอะ
ไม่มีรถมันคันเดียวแล้วบ้านมันอย่างเดียวโอ้ดูถนนเป็นไงแล้วก็ขวา
เดี๋ยวมาคืนเหมือนหลอกมาฆ่าอะไรเนี่ย
เออมึงหลอกกูมา ไอ้โอ๊กไอ้สัตว์มึงหลอกกูมาฆ่าวะเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย จีพีเอสยังไปต่ออีกนะเนี่ย ว่าอยู่ข้างหน้ามีวัดสวยด้วยเว้ย
เนี่ยวัด
เอ้ยเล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 ย
เลี้ยวนู่นเนี่ย
เออนี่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 เลยเว้ย
นี่ว่าวัดเขาดิน
นู่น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 บ้านอยู่หลังนู้นกูเคยมา
สีฟ้านะ
เออสีฟ้าเนี่ยถึงแล้วโอ้โหเฮีย นึกว่ามาฆ่า ใช่ใช่ใช่ ซ้ายมีต้นมะขามใหญ่
มีรถเบนซ์ด้วย
ไอ้เฮียนี่ทีหยดแล้ววะ โอ้โหเป็นไงรถจอดเอียดเลยนี่มันเนี้ยซ้ายมือเนี่ยโอ้โห ถึงแล้ว
นู่นอาลัง
ฮะ อยู่ไหนเข้าสวนอยู่วะกับกับข้าววัวหมู
เอาแล้วครัวอยู่ไหนอะ
ถือไปก่อนถือไปก่อน ถ่ายเลยคอนเทนต์ได้เพียบเลยเนี่ยตรงนี้ทีหยดใช่ไหมที่เขาถ่ายทีหยดใช่ไหม
ถ่ายที่หยุดแล้วก็กำลังถ่ายหนังเรื่องใหม่อยู่ด้วยครับ
พัก เรื่องอะไรวะ
คุณพยนต์
สวัสดีครับพี่โอวีพี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่แหวงอิน
นี่แหวงเฮียเลยใครชื่อแหวง
มึงอะพี่
สัตว์
มาพี่ผมช่วยถือให้
โอ้โหนี่นี่อยู่นี่อยู่บ้านเหรอเนี่ย
มึงมาม่าเฮียมึงอะพี่
กูหิว
แม่ต้มน้ำร้อนหน่อย
หิว
เอาเหล้าขาวมาไหว้เจ้าที่ที่เส้นไหว้ถ่ายหนังผีใช่ไหมเนี่ยเฮีย
ซอยจุมีซอยจุไหม
เอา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 นี้ให้แม่ไปเดี๋ยวนั่งนู้นดีกว่ากิน
ครับ
อันนี้คุณแม่ฮะคุณแม่
แม่สวัสดีครับ
ตอนนี้ชีวิตก็เหลือแม่อยู่คนเดียวนี่มึงมึงถ่ายยังเนี่ย
โอ้ ถ่ายแล้ว
อาจจะได้เป็นคนดีหน่อย
ไม่แต่ว่าเอาเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้มมาให้
อืมนี่แหละ คนไหนโอ๊คครับเนี่ยคนไหนคนไหนโอ๊คครับเนี่ย
มันหลอกพี่มาเนี่ย
อันนี้ชื่อหมู ตั้งฉายาให้หน่อยดิ
อ่าหมูเขาบินเท่เลยพี่
หมูเขาบิน
เฮ้ย
ไม่กัดไม่กัดมึงเลยดิเฮ้ย
มันไม่กัดกูหรอกพี่
เห็นกล้องเห็นกล้อง
ไอ้
ไฟติดไฟติดอยู่
กูเก่งกับหมานะเว้ย
บุกบ้านโอ๊ค วี ไอ พี โอ้โหหลังใหญ่อยู่นะ
นี่ผมนอนอยู่นี่ครับทุกวันเพราะว่าชีวิตผมก็ ขุดมันกิน
อืมนี่แต่งชุดอยู่บ้านเลยเนี่ย
ป่าที่จะจะไปข้างนอกเดี๋ยวจะไปถ้ำฮะไปถ้ำ
ใส่ เหรอฮะ ใส่คิดคริสติโนโรนัลโดด้วย
ใช่ฮะ อันนี้ P O L O
โปงลาง
เออไอสัตว์ตัดบุ๊กกูแล้วไอ้เหี้ย มึงก็บอกโปโลสิไอ้เหี้ยกูได้โปงลาง
โป่งลาง
มึงตัดกูแล้วอ่ะ
เออกลัวไม่ทันมึงไง
อันนี้ไม่ถ่ายไหม
ถ่ายอยู่ แหมมึงจะเป็นคนดีตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์มันเรา
เราไง
วอเอะ ไป
ฮะ
ขอบคุณพี่หมูเขาบินนะครับก็ ขอบคุณรายการอาชีวะทีวีพี่แหวงด้วยนะครับ
ไม่แปลก
เออ ก็ อย่างที่บอกเลยว่ามีวันนี้ได้ เพราะพี่หมูเขาบินไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย โอ๊คแล้วที่บอกเมื่อก่อนมึงไม่ใช่คนที่นี่นี่
ใช่ครับพี่เมื่อก่อนผมเป็นคนกรุงเทพ
ใช่
ครับ
ที่บอกอยู่พระรามสามมีเปิดเป็นร้านอาหารคุณพ่อ
ใช่ใช่อ๋อนั้นนานตอนตอนเด็กๆแล้วคุณพ่อเปิดสวนอาหารติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ชื่ออะไรทีนะ
สวนอาหารกาหลง
ศูนย์อาหารกาหลงตั้ง
มีสาขาเทเวศกับสาขาช่องนนทรีย์ตรงข้ามหัวปลาหม้อไฟเลย
ก็ถือว่าเป็นคนมีเป็นเด็กมีฐานะคนหนึ่งยุคนั้น
พ่อเขามีพี่สาวพ่อเขามี แต่เราเกเร
อ๋อ ที่บอกติดคุก
เออเออเออ
มีเรื่องเป็นเด็กของเตย
อืม ครับเด็กช่องนนทรีย์ด้วยตอนนั้นเราเรียนแล้วมีเพื่อนอยู่ของเตยด้วย
อืมตอนนั้นจับพลัดจับผลูชีวิตตอนแรกๆทำอะไรนะ
อยู่ที่กรุงเทพตอนนั้น ผมปั๊มซีดีเถื่อนขายยุค เอ็ม พี สาม
เหรอ
เออแต่ก่อนนั้นผมไปทำงานกองถ่ายมาสองสามปีทำกองถ่ายมาก่อน
ทำกองถ่ายแล้วก็ปั๊มซีดี
เออแล้วก็ออกจากกองถ่ายมาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งใช่ไหมก็มาซื้อรถมือสองคันละสองหมื่น ดัตสันบลูเบิร์ด
อ๋อ
เกียร์หักสลักหายคาตายไฟไม่ติดฟิวไม่ฉายได้ไม่ชาร์จสตาร์ทพังแอร์ดับ
ไปแล้วงั้น
ดังอยู่สองอย่างไอ้สัตว์รถรถกูดังอยู่สองอย่าง
งั้น พอละ แอร์ฮะ
แอร์กับเครื่องเสียงไอ้
แอร์กับวิทยุ
ไอ้ไอ้เหี้ยแอร์กับอะไรวะ
แอร์กับวิทยุ
เออแอร์กับวิทยุ
ที่ไม่ดัง
ที่ไม่ดัง
ไอ้ที่สมควรดังกับไม่ดัง
กับไม่ดังเออ
มุกนี้บอกตรงถ้าใครเกิดไม่ทันนะให้ไปย้อนดูพี่ถั่วและยุคนู้นแล้ว
ทุนและ ทุนและทุนและ
พงเพลงพงเพลงมาก
ค่อยกลับมา แล้วค่อยกลับมาขำพี่เขา นะถ้าใครถ้าใครไม่ทันนะนะ
เออแล้ว ไม่แล้วกูเล่นผิดด้วย ไอ้สัตว์
ต้องต้องบอกว่าไม่ดัง
ผมปั๊มซีดีขาย
พี่บอกพี่เสกโลโซด้วยนะครับพี่เจอนะครับตัวที่ปั๊ม ซีดีพี่เสกต้องปั๊มแน่นอนเลยซีดีพี่เสก
ไม่มีไม่มีผมปั๊มเป็นหนังหนังหนังโป๊
หนังเอ็ก
หนัง เอ วี
ตรงปกไหม
ไม่ตรง
ไม่ตรงทำไมไม่ตรงเออทำไมไม่ตรง
อืม คือหนังที่เราได้มามันเป็นหนังแบบดังแบบแบบไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะแต่มันขายไม่ได้มันก็ทำปกหลอกๆเอาเอาปกจาก Google คนนี้มา
อ๋อ
retouch เอา ไม่ตรงปกครับ
อ๋อ ไม่ตรงปก
เออแต่ลูกค้าเขาชักแล้ว เขาก็ไม่ก็ไม่ได้มาซีเรียสอะไร
ชัก ชักรอเลย
คือ
เขาชักแล้วก็จบ
คือ คือมันเฟลมันจะตกนิดนึงแต่พอเปิดมาก็
ก็ชักก็ชัก
แล้วก็ทำงานวงการบันเทิงด้วย
ใช่ใช่ทำภาพยนตร์
ภาพยนตร์เลยเหรอ
กราฟิกภาพยนตร์
กราฟิก
ครับ ก็ซีจง ซี จี ลบสลิงใส่อะไรพวกนี้ผมในออฟฟิศผมก็เจอพี่โน้ตอุดมเจอพี่จิ๊บทำผีช่องแอร์มีโอ้ยเรื่องที่ทำมีหลายเรื่องมี เยาวราชขุนศึกอุกกาบาตไอ้ฟัก เอ่อคนสั่งผีผีช่องแอร์หนังดังๆนั่นแหละทำทำอยู่สามปีอ่ะแต่เราเป็นทีมงาน
อ๋อ อ๋อเป็นทีมงาน
ก็ตอนจบก็จะมีชื่อเราลอยขึ้นนะบางเรื่องถ้าไปเปิดหนังดูก็จะมีชื่อผมลอยขึ้นเป็นทีมงาน
อ๋อสุดท้ายเลยใช่ไหม
ท้ายๆเลยท้ายๆเลย
สุดท้ายเลยจะแบบคนลุกหมดแล้ว ชื่ออะไรชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ใช่ใช่ ชื่อปิติสุข
ปิติสุข
ครับ ไม่ต้องไปดูรอยเฮียไม่เห็นรอยสัตว์มันลึก
อ๋อ
ตัวนิด
<laughs> ลึกไอ้เฮียแบบว่าไอ้ตัว แบบว่าส่วนเกินเนี่ยส่วนเกินไม่ใส่ก็ได้อ่ะ
เออ
เออแล้วกูก็ดูเอ๊ะดีใจดีใจชื่อกูไอ้สัตว์ก็ออกโรงหมดแล้วก็พอ เสร็จจากปั๊มซีดีก็มาเปิดร้านซ่อมคอมอยู่
เปิดร้านซ่อมคอมอีก
ใช่อยู่เซียรังสิต
ก็คือซ่อมคอมได้ด้วย
ใช่
โอเค
ซ่อมคอมแล้วตอนหลังเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์เข้ามายึดครองแทนคอมก็เลยคนก็เลิกใช้กันไป
อ๋อ
เอ่อพอตอนนี้ก็เลยไปอยู่การเมือง
อืม การเมืองอีก
ใช่ไปทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาลสองสองปี
ไปอยู่ทำเนียบอีก
ใช่ครับอยู่ตึกเดียวกับท่านประยุทธ์อ่ะ
เหรอ
เออตึกบัญชาการ
ที่เขาจับออกไปข้างนอกอะนะ
อ่าฮะ
ที่เขาจับไล่จับไล่จับออก
อันนั้นมันเฮี้ย <laughs> เฮ้ยไอ้เฮี้ยบอกเขาเลี้ยงไว้นะ เขาเลี้ยงไว้นะ
ก็เห็นเขาจับออกไปอ่ะ
ที่ทำเนียบ ไปออกเขาเลี้ยงไว้มันอยู่ในท้องล่างผมไปเจอทุกวันอ่ะ
เออ
เออ
อยู่เยอะมากเลย
ใช่เจอเฮี้ยทุกวัน
เราก็อยู่ในท่อตอนนั้น
อยู่อยู่อยู่
อยู่ในท่อด้วย
อยู่เฮ้ ต้องรับใช่ไหมไอ้สัตว์
<laughs> โอเคก็จับพลัดจับผลูเอาดีได้ไหมตอนนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่เอา เอาดีไม่ได้เลย
คืองานงานมันดีแต่ผมนิสัยไม่ดีคือเรานิสัยไม่ดีแต่งานมันดี
ยังไงวะ
ก็งานมันดีไหมคุณเป็นผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีอ่ะ
เหรอ
อ้าวผมขึ้นทางหลวงทางด่วนไม่เสียตังค์นะ
ทำไมมึง
เอาก็มันมีมันมีรถขบวนนำเวลาไปไหนกับเขาเนี่ยมันมีรถตู้แล้วมีขบวนมีมอเตอร์ไซค์ตำรวจนำผมก็ไปเกเรอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ก็ไป สร้างวีรกรรมไว้ที่ดอนเมืองเยอะครับ
พอเราตกงานเนี่ยเราก็เคยมีอิทธิพลมาลูกน้องลูกน้องที่เราเคยช่วยว่า
ไม่มีก็อยู่ในคุกกันหมดอ่ะ ไม่ใช่เหี้ยอะไร
รวม รวมทั้งมึงด้วย
ฮะแต่ละคนก็เหี้ยเสพทั้งนั้นไปช่วยเหี้ยอะไรได้
อ๋อก็คือเข้าเข้าคุกเคยเข้าคุกไปแล้วเรียบร้อย
อืม ใช่ใช่ใช่เล่าไปแล้วไปดูได้เลยจะแสนวิวแล้วมั้งนะ
อืม
เสือเคลิ้มเสือเคลิ้มคลองเตยเนี่ย
จะแสนนั่นแหละเสือเสือเคลิ้ม
เล่าไปสองตอน
เออครับก็ ยังจับพลัดจับผลูอะไรไม่ไม่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันติดคุกมาอีก
ใช่
ชีวิต
ออกมาก็ไปบวช
บวชอีก
เป็นรองเจ้าวาด
โอ้
ออกทีวีเป็นพระนักเทศน์และเขียนหนังสือ ธรรมะเนี่ยแปลเป็นภาษาภาษาไทยอังกฤษฝรั่งเศส
อ๋อ
อยากอยากอยากเป็นพระนักเทศน์เหมือนท่านวอมันมาสมปอง
อ๋อ
ก็ไม่ดังอีก ไม่ดังก็เลยสึก
อ๋อศึกกับใคร
เออ สึกก็สึกกับพระที่ที่สึกกับใครล่ะไอ้สัตว์
อ๋อนึกว่าศึกเองอะไรแบบว่าเรา
ต้นโพ
ต้นโพหรือว่าเราไปไม่
โอ้แต่แต่ว่าก่อนนั้นผมไปรบมานะ
ไปรบอีก
เออ
รบอะไร
เอาไอ้เหี้ยก่อนนั้นผมไปรบมานะ
ไปรบยังไง
รบโธ่ไอ้สัตว์ มึงไปรบสงครามทำไมเฮ้ยก่อนนั้นผมไปรบมานะเว้ย
ไปรบรบสงครามเลยเหรอ
ลพบุรีไปรบกับลิง รบกับไอเด่นลิงลพบุรี
กลับไปเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงต้องไวดินี่มึงมาเจอตัวพ่อมึงต้องไว
แม่ ไม่
กูส่งไปมึงต้องไวไม่ใช่มานั่งงงงง
กูไม่มองแม่เอา
เฮ้
ต้องพักพักกองกองถ่ายกูต้องพักเป็นตรงเวลา
เร็วเร็วเร็วต่อต่อต่อไปลบ อ่าข้ามลบไป
อ่ะข้ามลบไปถ้าท่านที่ดูมุกนี้ไม่ทันนะอย่าไปดูซ้ำนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันถ้ายิ่งมีท้องอยู่แล้วอันตรายเลย
ทำไมสตรีมีครรภ์
สติสติ อ่ะโอเคแล้วก็ยังชีวิตยังไม่เป็นร้อยเป็นพาย
ไม่เป็นไม่เป็นเพราะว่า เคยเกเรมาเคยได้เงินง่ายๆมา
อ๋อได้เงินง่ายๆจมไม่ลง
แล้วมันเขาเรียกว่ามันจมไม่ลง เออมันแบบว่ามันเคยได้ง่ายๆถ้าอะไรที่เป็นงานแล้วรอเงินเป็นเดือนเราไม่ชอบ ก็เลยมาเจอเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าทำ YouTube แล้วมันได้เงินอ่ะมันไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเป็นเงินเดือนไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเลือกมาทำนี่คือเส้นทาง
อ๋อ ปีนั้นจำพศได้ไหม
สองสองพันสิบเจ็ดมั้ง
ประมาณ สองพันสิบเจ็ด
อ่า
แล้วถึงปีนี้น่าจะเกือบสิบปีได้ไหม
เกือบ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 
ล้ม
หลังจากลบลพบุรีเสร็จอะลบกับลิงอะ
ล้มลุกได้ข่าวผมพอรู้ว่าอยู่
อ่า
ว่าล้มลุกคุกคานมา
ใช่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 ครับใช่
เยอะแยะมากมายเลยเปลี่ยนไปหลายช่องเลย
ใช่เปลี่ยนหลายชื่อด้วยหลายช่อง
หลายชื่อแล้วทำมากี่ช่องกี่ชื่อ
เริ่ม ชื่อแรกเลย โอ๊คแอนฟิล
โอ๊คแอนฟิล
สวัสดีครับกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทีมเครื่องจักรสีแดงลิเวอร์พูลแชมป์ยุโรปหกสมัยการผมโอ๊คแอนฟิล
เฮ้ยเสียงมัน
ข่าวดูวันนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าและมาเน่ซันโว แฮตทริกไปอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
เสียงคุ้นมากเลย
ก็เสียงกูนี่แหละพี่
จริงๆนะ
ช่องนั้นตอนนั้นดัง
เหรอเฮ้ยเสียงคุ้นมากจริงถ้ากูไม่ได้เห็นหน้านะแต่กูเห็นหน้ากูเลิกดู
ครับ แต่ผมไปลบมานะ
เหรอ มึงจะเล่นอีกเหรอ โอ๊คแอนฟิลนะ
ใช่
แล้วโดน แต่ว่าช่อง YouTube พวก
ตอนนั้นบอลไม่มีตอนนั้นบอลไม่มี
นักข่าว นักข่าวกีฬาเขาเริ่มมาทำกันเยอะนะ
ตอนตอนนั้นยังไม่เริ่มมีผมแล้วก็มีไม่กี่ช่อง
เหรอ เริ่มเริ่มแรกๆเลยเหรอ
โอ้ย เออเดือนแรกอ่ะ ผมทำ YouTube ได้สองเดือนอ่ะผมไปซื้อรถซิฟิโลเงินสดได้เลยเจ็ดหมื่น
โอ้โห
เก็บได้สองเดือนเรื่องแรกๆนะมันไม่มีใครนะ
สองเดือน
ไม่มีใครทำบอลมันมีน้อยช่องญี่ปุ่นมีไม่กี่ช่องนับได้เลยประเทศไทยไม่เกินสี่ช่อง
โอ้โหขนาดนั้นเลยแล้วแล้วไปหยุดทำตอนนั้นยอดคนติดตาม
เอ่อหยุดทำตอนประมาณคนติดตามประมาณ ประมาณ สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
ประมาณสองหมื่นสาม
อ๋อแต่ก็ได้เงินขนาดเงินแบบเจ็ดแปดหมื่นแล้ว
สองสองเดือนรวมกัน
เพราะนั่งนั่งพูดนั่งเอาข้อมูลจาก
ใช่ใช่ใช่เราเราก็ดู
อย่างเดียวใช่เราไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปถ่ายไม่ได้มีแขก
ไม่ได้ไปถ่ายเราแค่เชียร์ลิเวอร์พูลคือจุดเริ่มต้นมันคือผมดูลิเวอร์พูลนัดหนึ่งมันโดนบาร์เซโลนานำสามศูนย์
อืม อืม
และยังไงมันก็แพ้แต่มันมาชนะกลับสี่ศูนย์
อ๋อ
ผมก็เลยลงคลิปเล่นๆไปตอนนั้นช่องไม่ได้ผ่านช่องมีคนติดตามอยู่สี่สามคนนี่จุดกำเนิดนะ
ครับ อืม
ผมก็เลยลงไปวันนี้มาดูกันว่าเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกลิเวอร์พูลกลับมาชนะบาร์เซโลนา สี่สาม เข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมลงไปตอนสี่ทุ่มเอ้ยตอนตอนบอลจบตอนบอลจบประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตีสองนะ
เออประมาณตีสองเที่ยงคืนตี
มันมาตีหนึ่งสี่ห้า
เออประมาณนั้นพอจบเสร็จปุ๊บผมก็หลับไปด้วยความไม่มีอะไรเพราะคนติดตามสี่สามคน
อ่าอาเพลีย อ่า
พอตื่นมายอดวิวมันสองแสนห้า
โอ้โห
คนติดตามเพิ่มมาเป็นสองพันหก ผ่านเลย YouTube บอกคุณผ่านกฎแล้ว
อ๋อ
ก็เอ้ยก็ได้เป็น YouTube วันนั้นเลยได้ได้เงินจากมันเลย
อืม
นั่นคือจุดกำเนิดครับแล้วก็ทำช่องนี้มาประมาณหนึ่งปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ๆที่เป็นกีฬาเขาก็เอาลูกน้องเข้ามาเปิดเป็นช่องนั้นช่องนี้แล้วมีข้อมูลมีการทำตัดต่ออะไรที่มันดีกว่าเราเราเป็นคนเดียวไง
อืม
ก็เลยคนก็ย้ายจากช่องเราไปดูพวกนั้นหมดเพราะช่องเราโม้
อ๋อ โม้ไง
โม้เยอะโอ้วันนี้ลิเวอร์พูลปิดดีลเอ็มบัปเป้เลยนะครับ
เหรอ
วันนี้เจอร์เก้นคล็อปซื้อแล้วครับ อ่า ซื้อป็อกบามาอยู่ทีมผมก็โม้ไปเรื่อย
อืม
เพื่อดึงยอดวิวอะไรเงี้ย
นี่มึงเดอะซันเนี่ย
แต่ว่า
ข่าวข่าว
ข่าวเดอะซันเดอะซันเลยเดอะซันเดอะซัน
เดอะซันจะข่าวมั่ว
เออข่าวมั่วข่าวมั่วนะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ต้องทำเพื่อให้มียอดวิว
อ่ะช่องต่อไป
ก็มาทำตอนนั้นเราเป็นคนที่โตมากับยุคเก้าสิบผมไม่ต้องกลับมาเอาศิลปินยุคเก้าสิบตำนานยุคเก้าสิบ
โอ้นี่ฉีกไปเลยจากกีฬา
ใช่
มา
ตำนานยุคเก้าสิบเลย
ตำนานศิลปินดารายุคเก้าสิบเลย
ใช่ใช่
โอ้โหช่องนั้นแล้วช่องเก่าอ่ะ
หลังจากไปลบนะ
เดี๋ยวกูหิวข้าวแล้วเอาเรื่องเรื่องลบเก็บไว้ก่อนได้ไหม
อ่าโอเคโอเคโอเค
เพราะอันนั้นเสร็จแล้วแล้วเรื่องไปลบล่ะเอ้ยไม่ใช่
อ่า เฮ้ยไม่เดี๋ยวพี่แล้วไม่ไม่เสียบไมค์เสียงเข้าอ่ะ
อ่าตอนนี้ใช้ไมค์บูมไม่ต้องใช้ถึงอ่ะไมค์เสียบอะไรพวกนี้หรอก
ทำไมอ่ะ
ยอดวิวไม่ขึ้นหรอก
ไอ้เหี้ย
สัมภาษณ์
อ่าผมผมผมลบเสร็จแล้วผมลบเสร็จแล้ว
ฮะ
ผมไปลบเสร็จแล้วนี่ผมมาทำรายการรายการยุคเก้าสิบ ก็ทำสัมภาษณ์ดาราสัมภาษณ์ศิลปินยุคเก้าสิบ แต่ว่าตอนนั้นมันหมดกับค่าตัวที่ต้องจ่ายไปเยอะก็เลย
เออ อ๋อ
เลยเจ๊งยอมยอมแพ้ถอยออกมา
ทำเหมือนรายการทีวีเลย
เออทำเหมือนเลยรูปแบบเหมือนรายการ Twilight Show เหมือนตีสิบเงี้ยสัมภาษณ์แบบสคริปต์อย่างนั้นเลยอะ สคริปต์อย่างนั้นเลย
อ๋อเราคิดว่าเราเป็นไตรภพหรือไง
ใช่
เออ
ครับ
ว่าไม่ใช่มึงเป็นแรปโย่มึงเป็นแรปเอก
ใช่ ใช่ แล้วเอกมาจากคอมเมนต์ช่องมึงอะไอ้เหี้ย ไอ้จัดกูลงไปไอ้เหี้ยแล้วกูบอกให้ลงโอ๊ควีพีมึงก็ไปตั้งชื่อปกเสือเคิร์มทุกวันนี้เขาเจอหน้ากูเขาเรียกเสือเคิร์มเสือเคิร์มไอ้เหี้ยไอ้แหวง
<laughs> ไอ อ่ะก็พอช่องนี้ไม่ส่งสำเร็จช่องนั้นเริ่มใหม่เลยป่ะเริ่ม
ไม่เริ่มครับผมเอาช่องเดิมยอดคนติดตามอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นเออ
เปลี่ยนชื่ออ๋อ
ตอนนี้ก็คนติดตาม
คนติดตามขยับไหม
ไม่เหยียบเลยไม่เหยียบก็สองสองหมื่นกว่าไม่เหยียบเลย
ไม่ขยับเลย อ๋อไม่ขยับเลยพอหยุด
ใช่ ก็เปลี่ยนชื่อช่องตำนานยุคเก้าศูนย์
ตำนานยุคเก้าศูนย์ไม่มีชื่อโอ๊กเหรอ
ไม่มีชื่อโอ๊ค
ไม่มีชื่อโอ๊ก
อ่าแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโอ๊ค The Change The Change คือที่แปลว่าความเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนชีวิตคนที่เคยติดคุกคนที่เคยเกเร ตีรันฟันแทงกลับตัวกลับใจมาเป็นคนสุจริตในวันนี้ชื่อช่องรายการโอ๊คเดอะเชนสัมภาษณ์คนคุก
อ๋อ
คนตีกันนักเลงอาชีวะอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
คล้ายๆรายการมึงอะพี่
อ๋อครับ
ครับก็ดังเลยทีนี้
ดังขึ้นมาอีก
เออคนติดตามเพิ่มมาเป็นสี่หมื่นกว่า
อืมครับ
ดังเลย
อ่าแล้วไม่ทำต่อ
ดัง ไม่ทำเพราะว่ากลุ่มคอมเมนต์มันไม่ค่อยดี
อ๋อ
กลุ่มคอมเมนต์มันค่อนข้างจะเกรียนๆและด่าเราเยอะอะไรเงี้ย
อืมครับ
เออก็เลยรู้สึกไม่มีความสุขกับคอมเมนต์อะ
อ๋อไม่มีทำแล้วทำงานแล้วไม่มีความ
ได้เงินได้เงินได้เงินเยอะจากจากรายการนี้
โอ้ได้เงินเยอะ
ยอดวิวเยอะโอ้โหลงไปทีคนดูเป็นแสนน่ะ
อ๋อครับ
เออคลิปแต่ละคนที่เอามาก็คนดังๆคนดูเป็นแสนแต่ว่าแต่คอมเมนต์น่ะมันมันค่อนข้างจะเถื่อนๆหน่อยอ่ะผมไม่มีความสุขกับคอมเมนต์เพราะผมซีเรียสผมอ่านคอมเมนต์ด้วย
อ๋อ ไม่ เอาเหรออ๋อผมไม่
ครับผมจริงจังกับคอมเมนต์ด้วย
ผมไม่อ่าน
อืมผมอ่านไงแล้วจากนั้นก็ไปลบ
ไปลบอีกแล้ว
ครับ เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> ลบลบลบเสร็จปุ๊บก็เลย คนติดตามได้เงินได้นะแต่ว่าไม่มีความสุขกับกับแบบนี้
เปลี่ยนอีก
ก็เลยมานั่งคิดเฮ้ยคนติดตามมันสี่หมื่นสามละ ประมาณสี่หมื่นสามก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ดีกว่าก็เลยลบลบคลิปเก่าๆหมดเลยคลิปที่เป็นคนตัวลายคนนักเลงอาชีวะลบหมดเลย
ลบทิ้งเลย
ลบทิ้งเลยแล้วก็ ทำอะไรวะที่มันเป็นที่กลุ่มคนดูมาดูแล้วจะไม่ด่ากลุ่มคนดูที่เป็นแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอะก็เลยมาคิดอ๋อน่าจะเป็นเกี่ยวกับราชการทหารตำรวจนักการเมืองเงี้ย
อืม
กลุ่มคนดูก็น่าจะเป็นคนแก่ๆหน่อยเขาจะน่าจะไม่มาเกรียนไม่มาด่า
อ๋อ
ก็เลยมาทำรายการเป็นโอ๊ค วี ไอ พี เพราะว่าตอนนั้นแขกแต่ละคนที่เราติดต่อเนี่ยมันระดับ วี ไอ พี นั่นเลย
อ๋อ
ระดับที่เข้าถึงยาก จริงๆผมไม่ได้ วี ไอ พี ผมอยู่บ้านนอกนี่แหละแต่ว่าชื่อคนที่เราไปเอามาเป็นระดับ วี ไอ พี
อ๋อครับ
ก็เลยต้องให้เกียรติเขาเลยตั้งเป็นว่าโอ๊ค
วี ไอ พี
โอ๊คสัมภาษณ์แขก วี ไอ พี แต่นี้มันยาวไป
อ๋อ
พอใส่ไปใน YouTube รายการโอ๊คสัมภาษณ์แขก วี ไอ พี อ่ะมันยาว YouTube มันบอกตัวหนังสือมันเกิน ก็เลยเหลือโอ๊ค
อ๋อ
วี ไอ พี
อืมครับ
เออซึ่งคนก็จะผิดว่าผมยิงผม วี ไอ พี ไม่ใช่มันเป็นชื่อรายการโอ๊คสัมภาษณ์ วี ไอ พี
อ๋อครับก็คือแขกแขกคนแรกตอนนั้น
เออก็เลยตัดเลย ผู้พันตึง
ผู้พันตึงเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
คนดูเป็นแสนเลย
อ๋อใช่ใช่
คนที่สองพี่ต่อสันทนะ
โอ้โห
คนที่สามก็มือปราบตีใหญ่ท่านก็ได้ยาวแต่ว่ายอดยอดติดตามไม่ขยับนะ
อ๋อ
ก็สี่หมื่นสามพอมาเจอท่านเรวัตเนี่ยยอดติดตามทะลุ แสนเลยภายในไม่กี่เดือน
อืม อืม
อืมแล้วก็
ถึงถึงได้บอกว่ามีวันนี้ได้เพราะท่านเรวัชเพราะเราตอนนี้คนติดตามขึ้นมาเป็น
ท่านเรวัตใช่ใช่ ห้าแสนนะห้าแสนกว่า
ห้าแสนกว่า
คือคือที่บอกมีวันนี้ได้เพราะท่านเรวัตไม่ใช่เพราะท่านเรวัตเป็นแขก ท่านเข้ามาแล้วเขาท่านเป็นมากกว่าแขก
ก็คือเห็นบอกว่า
ท่านท่านเคก
ท่านเคกด้วยตบ
เออไม่ใช่แขกท่านเคกไม่ตบไม่ตบเคก
อ๋อเคก
ใช่
เรียกว่าไอ้หนูหรือไอ้ไอ้โอ๊ค
ไอ้หนูไอ้หนู อืมไอ้หนูบางทีก็
อ๋อ
ก็เคกอะเคกบ่อยเพราะว่าท่านจะสอนว่าเฮ้ยมึงมาสัมภาษณ์แขก วี พี มึงอย่างนี้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
อืม
หรือแม้แต่มาออกรายการพี่อย่างเงี้ยท่านยังบอกไม่เหมาะสมนะเพราะตัวตนเราในการไปสัมภาษณ์แขกอ่ะมันต้องให้เกียรติแขก
เหรอ อืม
แต่ตอนหลังบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าผมอายุมากแล้วมันก็ต้องเป็นเป็นตัวเราอันนี้คือมารายการเพื่อนไงก็คือเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นตัวเราใช่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
เป็นตัวเรา อ๋อ อ๋อใช่ก็เป็นตัวเรา
อืม
อ่ะเรารายการเราก็ไม่มีอะไรมอบให้นะครับวันนี้ก็สุดท้ายแล้ว
ครับ ยังเลยอีกที่ยังไม่ได้เล่าเลย
หลบไว้ก่อนเดี๋ยวใครก็หากระติกไม่ยอมเก็บ
และ เออแล้วนี้ ท่านก็คอยสอนคอยสั่งมาเรื่อยว่าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วท่านก็ติดต่อแขกรับเชิญคนดังๆเพื่อนท่านมาให้อะไรเงี้ย
อ๋อใช่เขาเห็นบอกว่าติดต่อคนนู้น
คนดังๆนะ อ่าท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านคำนวณวิทุปคนดังๆอ่ะท่านติดต่อมาแล้วท่านก็ติดต่อผู้บัญชาการเรือนจำอะไรมาให้เราคือ
คนนี้ อ๋อ เออ
ท่านโทรไปบอกเพื่อนอ่ะช่วยช่วยปั้นช่องไอ้น้องคนนี้หน่อยสงสารมันมัน
อ๋อ
เราไปกับแม่แม่เป็นตากล้องไง
อ๋อแม่เป็นตากล้อง
ใช่แล้วรถเราก็เก่าๆก็เล่นก็เล่นไปท่านเห็นไงท่านบอกเฮ้ยสงสารว่ะจะช่วยมึงดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าท่านไปออกรายการอื่นมีทีมใหญ่มากล้องแปดตัวรถตู้ทีมงานแล้วท่านบอกไอ้โอ๊คมากับแม่ก็เล่นก็เล่นซีวิโร่เก่าๆไปดับมั่งแอร์ดับมั่ง
อ๋อ อืม อืม
ท่านเลยสงสาร
เหรอ
ก็เลยเออจะให้เพื่อนๆมาช่วยปั้นเราให้ดังอะไรเงี้ย
โอ
นี่บาร้มีท่านเลยนะบารมีท่านเลย
อ๋อ ครับอืม
อืมก็เลยก็เลยเป็นโอ๊ควันนี้ที่คนรู้จัก
อืมเห็นก็ไปเห็นทางโหนกระแสทางพี่หนุ่มกรรชัยก็พูดถึง
ใช่ใช่
อยู่ ว่าโอ๊กนี่คือโอ๊กนี้ใช่ไหมไม่ใช่โอ๊กอื่น
ใช่ใช่ ไม่ใช่โอ๊คอื่น
อ๋อ
มีโอ๊คเดียว
มีโอ๊กเดียวโอ๊กวี
ใช่ใช่
ไอ พี เนี่ยคนนี้คนเดียว
ใช่
ผมเปิดไปเห็นมีเขาไปก๊อปไปห้องนู้นช่องนี้ช่องนั้นโดน
เออมี
ทาง TikTok บ้างก็มี
ใช่ครับแต่ว่า ไม่ได้ไปว่าเขาก๊อปไปเขามีรายได้เราก็ดีใจด้วย
เนี่ยเฮ้ยใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใจดีฮะ
โอ
ไม่ใช่เพ้ราะกูตามไม่ได้มันเยอะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นร้อยไอ้เหี้ยช่องสองช่องยังพอไปทักทายนะพี่ครับลิขสิทธิ์นะครับเออเป็นร้อยเลยไปตามไงอ่ะก็ยินดีด้วยอ่ะ
เออ อื
อืม
มก็ยินดีกับเขาด้วย
มึงก็ให้กูตอบหล่อๆไงเราเราคนใจกว้าง
อ๋อยินดีนะครับดูสามารถดูดไปได้สามารถดูดได้เลยนะครับ
ช่องมึงอะพี่
<laughs> ช่องกูก็โดน
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เป็นร้อยแล้วไอ้เหี้ย ให้กูดูดิ หลังจากนั้นก็เลยก็เลยพอคนเห็นเห็นผมก็เลยเป็นเห็นหน้าท่านเรวัตเหมือนนะมีโอ๊คก็มีท่านเรวัตอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับ
ก็คือมีวันนี้เพราะท่าน
โอ
ใช้คำนี้ได้เลย
้ ครับอ๋อครับก็แต่ตอนนี้
อืม
พูดได้ไหมไอ้ตัดได้นะ
อืม
พูดเรื่องดราม่าได้ไหม
ได้ได้พูดเรื่องอะไร
เห็นเห็นเห็นเนี่ยท่านเรวัช มีกระแสโดนโจมตีเข้ามา
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ผมบอกว่ายูทูบเบอร์เนี่ยอ่ะผมผมสอนยูทูบเบอร์เลยนะในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์สอนนะ
เอาเหรอ
ครับผมเปิดสอนยูทูบเบอร์ดูหัวละพันสอนตามโรงแรมนะครับอันนี้ผมพูดนะว่า
อ๋อ
ทุกอย่างที่มันเป็นโซเชียลครับมันจะมี curve ของมันมันจะมี curve ขึ้น curve ลงแต่ผมบอกเลยคนไทยอ่ะลืมอะไรไม่เกินสี่วัน
อืม
วันนี้ เรื่องท่านเรวัตพรุ่งนี้เสียนั้นพรุ่งนี้เสียนี้พรุ่งนี้พี่หนุ่มกะลาพรุ่งนี้พี่หนุ่มกรรชัยมันวนอยู่แค่นี้แล้วมันก็สี่วันแล้วพอพาผ่านไปสี่วัน
อืม อ๋อ
คนที่ด่าก็กลับมาติดตามท่านรักท่านเหมือนเดิมค่ะคนที่ด่าพี่หนุ่มก็ติดตามพี่หนุ่มเหมือนเดิมครับมันจะเป็นอยู่อย่างนี้คนที่ด่าโอ๊คก็มีตอนนั้นผมไปไปไปคุยกับบางแจ็คอะถ้าบางแจ็คจะเปิดเผยจะกราบเท้าขอโทษท่านอะคนก็ด่าโอ๊คไปคุยกับบางแจ็คบางแจ็ค
อืม อ๋อ อ๋อครับ
สักพักผ่านไปสองสามวันเขาก็กลับมาดูผมเหมือนเดิม
อืม
มันเป็นอย่างนี้โลกโซเชียล
อ๋อ
คือมันไม่ใช่ว่าดราม่าครับมันเป็นวัฏจักรของโซเชียลวันหนึ่งช่องพี่ก็อาจจะโดนแต่โดนก็สองสามวันแล้วก็กลับมาดูพี่เหมือนเดิม
อ๋อ
อืมมันไม่มีอะไรหรอก
เข้าใจแล้ว
มันคือไม่มีใครเกลียดกันจริงหรอกครับคือวันนี้ถ้าพี่เอาแขกรับเชิญมาไม่พอใจพวกเขาพวกเขาก็ด่าพี่
อืม
แต่อีกวันหนึ่งพี่ไปเอาแขกรับเชิญที่พอใจเข้ามาอุ้ยติดตามพี่หลังตลอดชีวิต เอฟ ซี ตลอดชีวิตค่ะ มันเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
เหมือนผมเนี่ยพอลงท่านเรวัชไปคนก็โอ้ติดตามโอ้ตลอดชีวิต พอไปเอาใครบางคนที่เขาไม่ชอบมาลง
อืม
ตำรวจบางคนที่เขาไม่ชอบเลิกติดตามพี่โอ๊คนะครับก็อยู่แค่นี้
อืม
แต่ก็ยังอยู่ก็เห็นมาคอมเมนต์ตลอด
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วก็
เออ
<coughs> แต่ก็มันไม่มีอะไร ยั่งยืน
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ของ
ก็ผม
ในโลกโซเชียล
ก็ผมเห็นทัวร์ลงท่านเรวัชตอนนั้นอ่ะอ่าที่เป็นข่าวดราม่าตอนตอนนี้ท่านเรวัชก็กลับมาไลฟ์ก็เห็นดูกันแสนสองแสนทุกคลิปอ่ะ
ครับ <laughs>
เยอะกว่าเดิมด้วยคนติดตามเพิ่มไปอีกตั้งสี่ห้าพัน
อ่าใช่ครับพอมีประเด็นอะไรเข้ามาแต่ว่ามันก็จะถ้าคนที่เอ๊ะก็ท่านเลชื่นชอบท่านเรวัชอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใช่คืออย่างนี้ YouTube เนี่ยมันจะมีหน้าไมค์กับหลังไมค์ในยังเหตุการณ์ของท่านเรวัชผมพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องหลังไมค์มันเป็นเรื่องที่ว่าเราไม่ได้เหมือนผมไม่อยู่หลังไมค์กับพี่เนี่ยแล้วผมไม่รู้ว่ามีกล้องอ่ะอ่าสมมติสมมติเราไม่รู้ว่ามีกล้องไง
ไม่ได้เตรียม
อ่าพนักงานเขาถ่ายอยู่เงี้ย เราก็ไม่รู้ผมคุยกับพี่เฮ้ยพี่หลัง โอ้ไอ้เฮียวันนี้แม่งขับรถมาเมื่อกี้สิบล้อแม่งกวนตีนไอ้สัตว์แล้วเพิ่งถ่ายไปลงโอ้ยโอ้แม่งลับหลังโคตรหยาบคายเลยว่ะ
เออ
อะไรเงี้ยเหมือนอย่างท่านคุยกับเพื่อนอ่ะเอ้ยแม่งอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนผมพูดกับพี่เฮ้ยตีแม่งเลยยิงแม่งเลยแต่เราไม่ได้ยิงจริงไม่ได้ตีจริงเหมือนเราเพื่อนคุยกันแต่มันมีกล้องถ่ายซึ่งเราไม่รู้ตัวไง
อืม อ๋อเออ
แล้วพอหลุดไปก็นึกว่าเป็นตัวจริงเราไม่ใช่เหมือนวันนี้พี่พี่โมโหใครบอกโทรไอสัตว์เอ้ยเจ็ดแม่แล้วกระทืบแม่งเลยพี่กระทืบจริงปะ
อืม
มันเป็นแค่คำอุทานที่เราคุยกันในกลุ่มเพื่อนอะ อะไรประมาณนี้
อืม อืมครับผม
แต่มันหลุดไป
อืม
แล้วจากนั้นก็ไปลบ
ไปลบอีกแล้ว
ครับ
ไปเดี๋ยวเดินไปนู้นต่อดีกว่า
ใช่ครับ
<coughs> แล้วคิดจะพัฒนาช่องบ้างไหม
คือพัฒนาช่องคือ มันมันคนละมุมมองอะพี่
ทำไมวะ
ก็คือช่องที่ตัดต่อโป๊ะปะโป๊ะปะอะบางทีลงไปมันก็อยู่หมื่นเดียวอะแต่ผมลงท่านเรวัชโดยที่ไม่ตัดต่ออะไรเลยคนดูตั้งห้าล้านอะ ผมก็เลยผมก็เลยไม่ได้จ้างทีมงานเพราะผมไม่มีตังค์
อ๋อ ไม่ไม่
ผมถ่ายกับแม่สองคนรายการผมมันเป็นคุยเรื่องซีเรียสคุยเรื่องการเมืองเรื่องตำรวจมันมันมันไม่มีโป๊ะปะไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เพราะแขกเขาเป็นระดับอีกระดับหนึ่งไปเล่นเล่นไม่ได้
อ๋อ เออ
จ้างจ้างเขาตัดต่อคลิปละพันห้าเดือนเดือนหนึ่งหมื่นห้าตังค์ไหนมาจ่ายวะสิบคลิปอ่ะมันไม่มีหรอก
อืม อืม
เราไม่ได้รวยอย่างนั้น
โอ้
ก็ตัดเอง
โอ้ เฮ้ยบ้านอยู่สงบร่มรื่นมากเลยนะ
ใช่ครับก็บ้านนอกอะพี่เนี่ยแม่เป็นเกษตรเลี้ยงวัวตอนนั้นก็ปลูกผักคะน้าปลูกมะเขือเทศ
อ๋อ
วันนี้ก็เลี้ยงปลา
เหรอ
วีไอพีตรงไหนก็อยู่ธรรมดาอย่างแหละมันก็หนหาผมอวดรวยอวดอะไร
โอ้กุ้งใส่คริสเตียนโรนคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย
ไอ้ที่ พี โอ แอล โอ
แล้วบ้านอยู่ไหนหลังนี้
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อยู่ใครบ้าง
อยู่กับลูกชายลูกสะใภ้
โอ้โหมีลูกสะใภ้แล้วลูกมี
ใช่ใช่
มีลูกสะใภ้แล้ว
ใช่ใช่
โอ้โห
ยี่สิบกว่าแล้ว
บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้ผมไม่อะไรหนังเรื่องธี่หยดนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยววันหลังทำหนังได้ข่าวจะทำหนังสั้น
ทำแล้วกำลังทำแล้วเป็นหนังสั้นเกี่ยวกับพวกมือปราบที่ลงช่องเราเอาแต่ละ
เหรอ
อี พี แต่ละตอนที่ปราบโจรมาทำเป็นตอนๆเลย
โอ้โห
กำกับเพราะเราเป็นทำวงการกองถ่ายมาก่อน
อืม
ก็จะโชว์โชว์หน่อยว่าเฮ้ยนี่มุมกล้องเราอะไรเงี้ย
โอ้โห อยู่แบบบ้านๆดีจริงๆเลย สุดยอด นี่ตรงนี้ที่โอ๊กเหรอวะ
ใช่ครับห้าไร่
โอ้โห
แล้วก็จะทำแลนด์มาร์คทำเป็นซุ้มๆให้คนมานั่งก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรไม่มีตังค์
อ๋อ
ก็จะปลูกมะม่วงเขียวเสวยชอบกิน
เอาเซ็นทรัลมาลงดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เซ็นทรัลเซ็นทรัลมาลงบ้านกูใครจะมาเดินวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ขับเข้ามาหกสิบโล ไอ้เหี้ยคิดได้
โอ้บรรยากาศดีว่ะ
อืม
ถ้าจะบรรยากาศสุดยอดเลย
ครับมันก็เปลี่ยวๆแต่ว่าที่นี่มันก็ดีอย่างคือเปิดหนังกลางแปลงไม่มีใครได้ยินนะมันเปลี่ยวไง
เหรอ
อืม
นี่โอ๊กอยู่หลังเดียวเลยเหรอวะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วออกไปหาแขกที่อยู่ตะจังหวัดอ่ะ
ก็ ห้าร้อยโลสามร้อยโล
ฮะ
ก็ไปทีละหมื่นนะครับ
เหรอ
ครับก็เอาตังค์ที่ไหนอ่ะบอกคิดดูดิจะเอาตังค์เอาตังค์ไหนจ้างทีมงาน ค่าน้ำมันไปกลับ สองสี่พัน ค่าโรงแรมนอนสองคืนเอาหกพัน
อืม
เอ่อค่ากินอีกค่าขนมไปฝากแขกรับเชิญอีกก็หมื่นหนึ่งพอดีครับ
โอ้โห
ก็คิดดูผมจะเหลือตังค์ไหนไปจ้างทีมงานนะครับ
โอ้ แล้วขอมายึขอทีมงานมาก่อนได้ไหมแบบเครดิตมาก่อนนะ
เหี้ยตัดต่อเข้าใจทีหลังไง
เครดิตไปก่อน
เออไม่ได้หรอกครับเราอยู่กับแม่ก็นี่แค่นี้
อืม ที่โอ๊คมาถึงไหนถึงหน้าปากซอยนี่ไหม
ไม่ถึงครับแค่ตรงนั้นแหละแค่แค่แค่ออกถนนจากหน้าบ้านเลี้ยวมา
แค่ตรงนั้นพอ อ๋อแต่ถนนที่ส่วนส่วนบุคคลหรือส่วนกลางหรือยังไงเนี่ย
ถนนก็ ของอำเภอเขา
ไม่ใช่ถนนเนี่ยถนนแดงเนี่ย
เอาส่วนบุคคล
อ๋อ
ไปไหนวะ
เป็นไงวะอ้าวไอ้เหี้ยแล้วถามใคร
เนี่ย ไอ้
ถามใครในแรปเอก
ถามมึงกับพี่แหวงไอ้เหี้ย
บ้า ก็ขอบคุณมากวันนี้เดินทางมาเที่ยวชัยนาทก็เดี๋ยวพาไปทัวร์ถ้ำอีกเหรอ
ไป ไปทัวร์ถ้ำครับเดี๋ยวพาไปเจอ สาวๆแล้วก็ทีมงาน
เหรอ
อ่าหินกลิ้ง
หินกลิ้ง อุ้ยมันไอ้ที่แถวนี้ที่คนอื่นเข้ามาหมดเลย
ใช่ครับใช่มันเป็นทุ่งนาทุ่งนาเลยทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายมันเป็นอย่างนั้นเลยบรรยากาศ
อ่ะสรุปนะวันนี้ขอบคุณที่ ให้เกียรติมาออกรายการผมอีกครั้งหนึ่ง
แต่ขอบคุณ
ซึ่งท่านเอ้ยนกน้องปุดโอ้โห นกบรรยากาศดีที่ท่านเรวัชก็เตือนแล้วบอกอย่าไปออก
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันเหมือนกับเสียภาพพจน์ของโอ๊ค
มา
วี พี หมด
แต่ตอนนี้ตอนนี้ผมไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดแล้วคนเห็นแล้วว่าผมพูดจาแบบนี้คนเข้าใจแล้วคือตอนนั้นเนี่ยผมไปออกช่องพี่เนี่ย แล้วคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแขกรับเชิญคุณระดับ วี พี ทำไมคุณมารยาทอย่างนี้วะ
อืม
พูดมึงมึงกูกูแต่ว่าตอนหลังผมไลฟ์สดทุกวัน แล้วผมไลฟ์สดก็มึงกูเฮี้ยทุกวันคนก็รู้อ๋อโอ้มันเป็นสไตล์นี้
ก็เริ่มรู้
เวลา เวลาทำงานกับแขกเราก็ต้องให้เกียรติแขกก็เป็นอีกบุคลิกนึงแต่ตัวจริงเป็นอย่างนี้ฮ่าฮ่าอย่างนี้เขารู้แล้ว
อืม
เออก็เลยออกได้
อ๋อ ก็เลยแบบเหมือนกับตอนนี้เป็นมาออกกับผมเนี่ยเหมือนเป็นเป็นตัวตนหน่อย
เป็นตัวเอง ใช่ใช่
แต่พอเจอไปเจอแขกรับเชิญระดับวี
ก็เป็นก็เป็น
ไอ พี
ก็เป็นงานการทำงาน เป็นมารยาทในการทำงานอ่า
อืม อืมแต่ใครที่รู้จักโอ๊คจริงตัวจริงเขาก็จะหยาบๆเหมือนผมเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับก็เฮฮาสนุกปาร์ตี้ปาจิงโกะไปเรื่อยเปื่อยก็มนุษย์คนนึงนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม อ่ะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณพี่โอ๊ค วี ไอ พี ด้วย
ผมครับ
เฮ้ยเหี้ยสัตว์ไอ้สัตว์มึงหวัดดีตรงโค้งเนี่ยนะ
แล้วมึงมามึงมาปฏิทำเหี้ยตรงนี้ไอ้เหี้ย
มึงก็แค่เออลูบหัวก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย ผมรักและเคารพพี่แหวงไอ้เหี้ยพี่แหวงยกมือผมก็ต้องไหว้ตอบ
กูกูถามนิดนึงอ่ะ
ฮะ
กูตั้งกูลงรถมาเนี่ยใครวะไอ้แหวงเนี่ย
แหวง
ไม่มันใครวะกูอยากรู้
เชื่อ เฮ้ยแหวงอย่าคิดมากไง
ไอ้สัตว์กูลัง
แหวง
เหี้ยแล้วรับไหว้กูตอนหัวโค้งเมื่อกี้
เออแหวงแหวงเชื่อนะแหวง
แหวงเหี้ยเลย
แหวงอินทระ
สัตว์
ไอ้สัตว์
กูลัง
ชื่อจริงมันชื่อแหวงไอ้เหี้ยไปจะออกคอนเทนต์หลอกชาวบ้านเขาว่าชื่อหลังเขาเรียกหลังทั้งประเทศทุกวันนี้ไอ้เหี้ย
อืมจมูกกูโด่ง
ไอ้แหวงแหวงอินทระ
จมูกดูจมูกกูด้วย
จะ แล้วสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ร้อยเก้าห้า
แล้วเดี๋ยวนี้เหลืออะไร
ร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบ
มันลงมันลง มันลงตามอายุ
มันลงตามอายุแล้วจมูกจมูกมันก็แบนแฟบลงแพ้อากาศ
แพ้ไอ้เหี้ยแพ้กาว
โอเคไปเดี๋ยวไปต่อที่ถ้ำดีกว่า